โรงเรียนวัดว่าตั้งอยู่หมู่ที่สองตำบลสะพานไกลอําเภอบ้านลาดจังหวัดพิบุรีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิบุรีเขตสองเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่6ข้อมูลจำนวนของนักเรียนปีการศึกษา2 5 6 4รวมทั้งหมด66คน เป็นชายทั้งหมด33คนเป็นหญิงทั้งหมด33คนข้อมูลบุคลากรทางการศึกษาของสถานศึกษาประกอบด้วยผู้บริหารหนึ่คนข้าราชการครู4คนพนักงานราชการ1คนครูอัตราจ้าง3คนเจ้าหน้าที่อื่นๆ2คนรวมทั้งหมด11คนต้นไม้ประจำโรงเรียนต้นว่า วิสัยทัศน์โรงเรียนวันว่ามุ่งจัดการศึกษาให้นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาสภาพแวดล้อมน่าอยู่ผู้เรียนมีทักษะชีวิตตามหลักปรัชญ,ญาของเศรษฐกิจพอเพียงอนุรักษ์ฒนธรรมไทยส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีพัฒนาคนดีสู่สังคมเอกลักษณ์ของโรงเรียนสภาพแวดล้อมเด่นในวิชาการอัตลักษณ์ของโรงเรียน รักสะอาดมีความพอเพียงการพัฒนางานโรงเรียนแห่งความสุขของโรงเรียนวัดว่าสำนักง,งานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต2ได้ดําเนินโครงการโรงเรียนแห่งความสุขเพื่อ,อยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนในสังกัดโดยยึดหลักศาสาตร์พระราชาสู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษากําหนดมาตรฐานการประเมินโรงเรียนแห่งความสุขประกอบไปด้วย4มาตรฐานด้วยกัน 1. ด้านกายภาพ 2. ด้านครู 3. ด้านผู้เรียนและ 4. ด้านผู้บริหารวัตถุประสงค์ของการประเมิน 1. เพื่อพัฒนาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนให้สวยงามสะอาดปลอดภัยเพื่อต่อการเรียนรู้ 2. เพื่อเป็นการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ 3. เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุขมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีส่งผลให้มีผลสำเร็จทางการเรียนสูงข,ขึ้น 4. ผู้บริหารจัดก,การศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพตัวชีวัดที่1คุณภาพด้านกายภาพภายในห้องเรียนคุณภาพด้านกายภาพภายในห้องเรียน เป็นบรรยากาศทางกายภาพหรือบรรยากาศทางด้านวัตถุการจัดส,ะสะภาพแวดล้อมต่างๆภายในห้องเรียนให้มีระเบียบเรียบร้อยมีความสะอาดมีเครื่องใช้และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่จะส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสะดวกอย่างเช่นห้องเรียนมีขนาดที่เหมาะสมและมีแสงสว่างเพียงพอตัวชี้วัดที่2คุณภาพด้านกายภาพภายนอกห้องเรียน คุณภาพห้องน้ำโรงเรียนวัดว่าได้จัดห้องน้ำเป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญและจำเป็นในการใช้ชีวิตในโรงเรียนของนักเรียนโรงเรียนมีห้องน้ำที่เพียงพอถูกสุขลักษณะใช้งานได้ดีไม่มีกลิ่นเหม็นและมีการจัดเวรทำความสะอาดอยู่เสมอคุณภาพด้านห้องพยาบาลโรงเรียนวัดว่าเป็นห้องพยาบาลขนาดเล็กเหมาะสมกับขนาดและจำนวนของผู้เรียนห้องพยาบาลมีอากาศที่ถ่ายเทสะดวก มียาที่เพียงพอและมีการให้คำปรึกษาในด้านสุขภาพและส่งเสริมสุขภาพของนักเรียนห้องสมุดโรงเรียนวัดว่าเป็นสถานที่สำหรับค้นคว้าหาความรู้แก่นักเรียนโรงเรียนวัดว่าตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่6ททำให้ห้องสมุดมีความสำคัญในการเป็นแหล่งเรียนรู้แห่งหนึ่งที่มีประสิทธิภาพมากซึ่งทางโรงเรียนวัดว่าได้มีการจัดให้ห้องสมุด มีความเป็นธรรมชาติโดยมีการจัดหนังสือให้เป็นหมวดหมู่และมีความเหมาะสมกับผู้เรียนและกับวัยเรียนภาพโรงอาหารทางโรงเรียนวัดว่าได้มีมาตรการในสถานที่สำหรับรับประทานอาหารดังนี้ 1. มีมาตรการรักษาทาความสะอาดอยู่ประจำา 2. มีโต๊ะเก้าอี้ที่เพียงพอแก่นักเรียนและ 3. มีอากาศที่ถ่ายทที่สะดวกคุณภาพพอสนามเด็กเล่น ทางโรงเรียนวัดว่าได้เล็งเห็นความปลอดภัยทางด้านเครื่องเด่นซึ่งจะประกอบไปด้วย การที่มีเครื่องเล่นที่ปลอดภัยเหมาะสมกับวัยและพัฒนาของเด็กพื้นสนามเด็กเรียนต้องเป็นพื้นที่เรียบมีการมันตรวจสอบและบำร,รุงรักษาเครื่องเล่นให้อยู่ในสภาพที่มั่นคงและแข็งแรงภูมิฐานโรงเรียนวัดว่าบรเิเวณโรงเรียนวัดว่ามีความสวยงามร่มลื่นเต็มไปด้วยธรรมชาติและเอื้อต่อการเรียนการสอนและมีความปลอดภัยของนักเรียนและบุคลากรในโรงเรียนวัดว่าคุณภาพของแหล่งเรียนรู้แหล่งข้อมูลข่าวสารสารสนเทศวิทยากรภูมิปัญญาชาวบ้าน และประสบการณ์อื่นๆที่สนับสนุนสน่นงเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการเรียนรู้และเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ซึ่งทางโรงเรียนวัดว่าก็ได้มีการจัดแหล่งเรียนรู้ส่วนเศรษฐกิจพอเพียงส่วนแหล่งเรียนรู้ที่จะดขึ้นสร้างขึ้นอย่างเช่นที่แยกขยะเศษใบไม้และพลาสติกต่างๆส่วนแหล่งเรียนรู้ที่อยู่ใกล้กับสถานศึกษาวัดอนาไมย วชวะที่ 3. ความสําเร็จของวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศเปิดเผจุดเด่นของโรงเรียนวัดว่าข้อ 1. โรงเรียนสะอาดเรียบร้อยปลอดภัยข้อ 2. นักเรียนมีระเบียบวินัยรู้หน้าที่ตนเอง 3. คุณครูดูแลเอาใจใส่นักเรียนทั้งในและนอกห้องเรียนและ 4. ผู้บริหารเน้นการพัฒนานักเรียนทั้งทางด้านวิชาการและทักษะอาชีพควบคู่กันไป เอกลักษณ์ของโรงเรียนสภาพแวดล้อมเด่นเน้นวิชาการอัตลักษณ์ของโรงเรียนรักสะอาดมีความพอเพียงด้านครูตัวชี้วัดที่หนึ่งการจัดการเรียนรู้การเรียนรู้ทางโรงเรียนวัดว่าก็ได้มีการจัดการเรียนรู้ให้เป็นไปตามพฤติกรรมการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสําคัญตัวชี้วัดที่2บุคลิกภาพ บุคลิกภาพบุคลิกภาพการแต่งกายของครูเป็นไปตามวัฒนธรรมขององค์กรซึ่งได้มีการประชุมและลงมติการแต่งกายร่วมกันทั้งครูและผู้บริหารโรงเรียนตัวชีวิตที่3การพัฒนาตนเองเกติบัติตามที่ครูเข้ารับการสัมมนาหรืออบรมในรายวิชาหรือกลุ่มสาระนั้นๆ ด้านผู้เรียนตัวชีวิที่หนึ่งสุขภาพกายผู้เรียนมีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐานจะใช้เกณฑ์การประเมินโดยใช้ดัชนีมวลกายค่า B.M.I. ในการวิเคราะห์ตัวชีวัดที่สองคุณลักษณะผู้เรียนแสดงพฤติกรรมสะท้อนคุณลักษณะที่ดีซึ่งส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนตัวชีวิที่สามศักยภาพการเรียนรู้ ผู้เรียนแสดงพฤติกรรมสะท้อนความสุขในการเรียนรู้ส่งเสริมศักยภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนด้านความสุขอาทิเช่นด้านดน,นตรีนาฏศิลป์ทัศนศิลป์ทักษะอาชีพกีฬาเป็นต้น ด้านผู้บริหารนายชัยยะทัตภูมิกิจเพิ่มพูนผู้บริหารโรงเรียนบัดว่าได้มีนโยบายในการบริหารโรงเรียนตามตัวชี้วัดดังต่อไปนี้ตัวชี้วัดที่1ด้านการส่งเสริมการส่งเสริมนักเรียนเป็นการสนับสนุนให้นักเรียนทุกคนที่มีอยู่ในความดูแลของครูที่ปรึกษาหรือครูผู้สอนไม่ว่าจะเป็นนักเรียนกลุ่มปกติกลุ่มเสี่ยงหรือกลุ่มที่มีปัญหามีคุณภาพมากขึ้นมีความภาคภูมิใจต่อตนเองในด้านต่างๆ วชีวะที่2ด้านการสนับสนุนนสนับสนุนด้านบุคลากรการสนับสนุนด้านนักเรียนและการสนับสนุนด้านชุมชนวชีวะที่ 3. กิจกรรมสร้างสุขกิจกรรมการบริหารจัดการบริบทของผู้บริหารอัตลักษณ์ของผู้บริหาร